อีกปีเดียวเนทก็จะจบแล้ว เผือกคิดไว้ยังว่าอนาคตข้างหน้าจะทำไงต่อ
คิดไม่ออกเหมือนกันน่ะ ถึงว่าจะอยู่ตรงนี้ไปก่อน
ถามทีไรก็พูดแบบนี้เรื่อยเลยนะ คิดถึงอนาคตตัวเองบ้างสิ
คิดสิ ทำไมจะไม่คิด แค่ไม่อยากพูด เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก
ไม่ใช่ทะเลาะเนทก็อยากให้เผือกอะคิดถึงอนาคตบ้างว่าข้างหน้าจะเอายังไงต่อดี
ว่าจะกลับบ้านนอกหางานทำ
แล้วเนทล่ะ จะให้เนทตามกลับบ้านนอกไปทำงานที่บ้านนอกด้วยเหรอ
ก็แล้วแต่ ถ้าเนทคิดว่าทำได้นะ
หรือว่าเราอยู่ด้วยกันจนนานเกินไปจนอะไรอะไรอ่ะก็ดูไล่ไปหมด
ถ้าเนทคิดว่าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีอะไรดีขึ้น เนทก็บอกพี่มาเลย
เนทก็อยากแค่ให้พี่อ่ะทำอะไรก็ได้ให้มันดีขึ้นกว่านี้
นี่ยังไม่ดีอีกเหรอ พี่ว่ามันก็โอเคแล้วนะ
ใช่ สำหรับพี่อ่ะอาจจะดูดีโอเคแล้วแต่สำหรับเนทอ่ะดูคนอื่นเขาสิเขาวางแผนอนาคตไว้อย่างสวยหรูจบมาเขาก็ทำงานเก็บเงินแต่งงานกัน
นี่เนทคิดว่าจบแล้ว เนทจะให้พี่แต่งงานกับเนทเลยเหรอ ไม่เอาอ่ะ พี่ยังไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
นี่เผือกไม่เคยคิดถึงสิ่งนี้เลยเหรอ
ไม่ แล้วก็ไม่อยากคิดด้วย พูดทีไรก็เป็นอย่างนี้ทุกที ทะเลาะกันตลอด
หรือว่าเราจะไปด้วยกันไม่ได้จริงๆเนทไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย